สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ หน่วยรักษาความปลอดภัยแห่งจอร์เจียออกแถลงการระบุว่าเจ้าหน้าที่ได้ทำการขัดขวางแผนการของพลเมืองยูเครนรายหนึ่งนะครับที่ประสานงานในการลักลอบขนอุปกรณ์ระเบิดหลายชิ้นจากยูเครนไปยังรัสเซีย โดยสามารถสกัดได้ขณะที่กำลังขนข้ามชายแดนซึ่งอุปกรณ์ดังกล่าวนั้นเป็นวัตถุระเบิดที่มีความซับซ้อนจำนวน6ชิ้นด้วยกันมีน้ำหนักรวม14กิโลกรัมโดยวัตถุเหล่านี้ได้ถูกจัดส่งจากเมืองท่าโอเดสซาของยูเครนและนำเข้าไปยังจอร์เจียด้วยรถมินิแวนของชายชาวยูเครนด้วยการเดินทางผ่านโรมาเนียบัลแกเรียและทูเคียเมื่อวันที่19มกราคม2567แผนก็คือจะนำเอาวัตถุระเบิดเหล่านี้ไปยังเมืองโวโรเนสของรัสเซียผ่านด่านตรวจคาเรียลีทางหน่วยงานระบุด้วยว่าระเบิดดังกล่าวนั้นบรรจุระเบิดพลาสติกเกรด C4 ซึ่งใช้กันในระดับกองทัพมีตัวจับเวลาการเปิดใช้งานแบบอิเล็กทรอนิกส์พร้อมกับมีการตั้งเวลาการเปิดใช้งานเอาไว้ล่วงหน้า เห็นได้ชัดว่าการผลิตระเบิดดังกล่าวนั้นผลิตโดยผู้เชี่ยวชาญระดับสูงซึ่งหากมีการนำอุปกรณ์ดังกล่าวไปติดตั้งในพื้นที่ที่มีผู้คนหนาแน่นอาจจะทำให้เกิดความเสียหายอย่างมากต่อโครงสร้างพื้นฐานและการบาดเจ็บล้มตายจำนวนมาก ทั้งนี้มีชาวจอร์เจีย7คนชาวยูเครนอีก3คนและชาวอาร์เมเนียอีก2คนมีส่วนร่วมในการจัดส่งระเบิดดังกล่าวอย่างไรก็ตามมีการคาดการณ์ว่าพวกเขาอาจไม่รู้ว่ากำลังขนส่งวัตถุระเบิดกันอยู่ตามแถลงการนั้นยังได้มีการระบุเพิ่มเติมนะครับว่าปฏิบัติการทั้งหมดมีความเป็นไปได้ว่ามาจากพลเมืองของยูเครนที่มีเชื้อสายจอร์เจียโดยทางหน่วยนั้นระบุว่าทางด้านอังเรชาราซิเซ่สัญชาติยูเครนแต่เกิดที่เมืองบาตูมีเมืองชายฝั่งทางทะเลของจอร์เจียเคยลงสมัครรับเลือกตั้งท้องถิ่นในเมืองโอเดซ่าเมื่อปี 2020 โดยสังกัดของพรรครับใช้ประชาชนซึ่งเป็นพรรคเดียวกับวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ประธานาธิบดียูเครนคนปัจจุบันทั้งนี้การสอบสวนนั้นยังคงที่จะดำเนินการต่อไปเพื่อกระตุ้นในการที่จะดำเนินการค้นหาตัวบุคคลทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้ผลิตวัตถุระเบิดและก็เส้นทางในการขนส่งลักลอบนำเข้าจอร์เจียซึ่งเรื่องนี้กำลังกลายเป็นประเด็นที่น่าสนใจทีเดียวนะครับในสถานการณ์สงครามความขัดแย้งว่าเวลานี้เป็นไปได้หรือไม่ว่ายูเครนนั้นใช้วิธีการในการส่งระเบิดเข้าไปเพื่อติดตั้งก่อเหตุในรัสเซียอยู่เนืองๆซึ่งเกิดเหตุหลายครั้งนะครับในเวลานี้ที่เกิดการโจมตีฝั่งของรัสเซียซึ่งบางครั้งนั้นอาจจะไม่ได้เป็นการใช้โดรนแต่อาจจะใช้คนที่อยู่ในพื้นที่เหล่านั้นไปติดตั้งระเบิดเอาไว้นี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่อง THA Internews เกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันครับ